Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆข่าว เอ็ม ที ก๊อกมาเมื่อไหร่ตลาดก็ปั๊มเมื่อนั้นถูกไหมครับรอบก่อนนั้นก็ข่าว เอ็ม ที ก๊อกมา Bitcoin ก็ปั๊มไป เจ็ดหมื่น รอบนี้นะผมเพิ่งเล่าข่าว เอ็ม ที ก๊อกไปก็ปั๊มอีกนะก็เป็นอะไรที่ตามคาดเลยเนาะเพราะว่าปล่อยออกมาเพื่อทำให้คนกลัวแล้วก็เทขายเหรียญออกหลังจากนั้นก็ปั๊มก็เป็นลักษณะแบบนี้มาปกติเลยเมื่อวานผมก็เลยอยู่ดึกหน่อยนะครับก็จัดตัวโฟลกี้ไปเพราะว่าเขามีข่าวว่าจะซื้อในส่วนของ สิบห้า ล้านถูกไหมทั้งในคลังแล้วก็ในในกระดานเทรดก็คิดว่าจะพุ่งก็พุ่งจริงๆนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครนะครับอยากจะขายกำไรณช่วงไหนหรือใครอยากที่จะขายออกแล้วก็รอเขาลงมาเก็บลงมาอีกแล้วค่อยเก็บเพิ่มแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่นะครับผมพยายามที่จะติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ตัวเองไม่ตกข่าวแล้วก็ไม่พลาดโอกาสที่มันเข้ามานะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครับมันก็มีข่าวดีอีกข่าวดีหนึ่งที่เกิดขึ้นเนาะเพราะว่า Bitcoin ไปที่ เจ็ดหมื่น ได้อีกรอบหนึ่งถูกไหม เจ็ดหมื่นพัน ได้อีกรอบหนึ่งตอนนี้นะครับตัว BNB เองก็สามารถที่จะทำ all time high ได้เป็นที่เรียบร้อยนะคือถือว่าเป็น all time high ที่สุดยอดอีกสุดยอดหนึ่งนะครับของ BNB นะครับตัวอื่นเขาทำ all time high ไปแล้วถูกไหมครับ Bitcoin เอ่ยพวกอ่าเหรียญ altcoin ต่างๆเอ่ยตอนนี้ก็ถึงตา BNB ไปเป็นที่เรียบร้อยอ่าตอนนี้ครับเหลืออีกตัวหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหคือต้องน่าจับตาเลยก็คือเจ้า Arbitrum Arbitrum เป็นเชนหรือว่าเป็นเหรียญที่มีศักยภาพมากๆครับแต่ว่าตอนนี้ทรงเขาก็กำลังดีทรงเขาก็กำลังสวยเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคนอาจที่จะมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วเป็นเหรียญที่ดีพื้นฐานเยี่ยมแน่นปึกนะครับเร็วด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ utility เขาเนี่ยสุดยอดมากๆแต่อาจที่จะยังไม่อยู่ในกระแสเนาะหรือเขาอาจจะเป็นม้ามืดหรือเปล่าสำหรับเจ้า Arbitrum อันนี้ก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะเพราะถ้าเราดูเจ้า Arbitrum เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยกำลังสร้างนะครับแอ่งกระทะเหมือนกับ Bitcoin Ethereum BNB Solana อะไรพวกนี้เหมือนเหมือนกันแต่ว่าเขาอาจที่จะช้ากว่าตัวอื่นก็แค่นั้นครับตอนนี้ทรงเขาลักษณะเดียวกันเลยขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อลงมาเป็นแบบว่าสามเหลี่ยมแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไซด์ออกข้างไปเป็นก้นกระทะเดี๋ยวเขาก็จะตีกลับขึ้นไปที่ สองจุดสี่สอง ดอลลาร์คือทำลาย all time high เหมือนกับเหรียญอื่นนั่นแหละเพราะว่าตัวอื่นเขาก็ได้ทำลายตัวแนวต้านเดิมของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องเอาใจช่วยแฟนๆชาว Arbitrum นะครับก็คือว่าเหรียญนี้นี่ส่งดีมากเดี๋ยวผมขอพามาอัปเดตนะครับในส่วนของฮ่องกง Spot Bitcoin ETF นะครับซึ่งก็โอ้โหถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็แบบเงินไหลเข้าเยอะขนาดนี้นะที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะครับอันนี้เป็นของฮ่องกงนะซึ่งเป็นอะไรที่โอ้สุดยอดมากเลยสิ่งนี้เองนะครับก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ส่งเสริมทำให้ตลาดมันบวกขึ้นมานะและนอกจากฮ่องกง Spot Bitcoin ETF แล้วก็ยังมีตัวฝั่งอเมริกาเนาะที่ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ และ J-Scale ไม่มีการขายออกนะครับ นอกนั้นก็ซื้อมาบ้างกระปิดกระปอยนะครับ แล้วก็มีบางเจ้ามีแค่ สาม เจ้าเท่านั้นที่ไม่ได้ซื้อ รวมๆแล้วบวกมาที่ แปดร้อยแปดสิบหกจุดหก ล้าน โอ้โห เข้ามาหลักร้อยล้านนี้ตลาดบวกเลย ตอนนี้นะครับฮ่องกงมาอเมริกามานะครับ แล้วก็เอ่อวอลสตรีทมาอังกฤษมา เดี๋ยวก็จะมีไทยตามมาออสเตรเลียก็จะตามมาอีก โอ้โห ก็ถือว่าเดี๋ยวเม็ดเงินคงจะไหลเข้ามามากกว่านี้ ราคา Bitcoin ตอนนี้ที่คิดว่าสูงมากๆแล้ว อาจจะยังไม่ใช่ปลายสุดยอดของเขาก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องรอไปติดตามกันตอนต่อไป เพราะนะครับตอนนี้เพิ่งเข้าแค่ gap ของตัวสีแดงๆเลือดหมูเข้มๆของตัวโมเดล Stock to Flow เท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึงจางๆเลยนะ ถือว่ายังมีโอกาสให้เราได้ไปได้ไกล อาจจะได้เห็น หนึ่งแสน ภายในปีนี้ หรือไม่ดีไม่ดี อาจจะเป็นแสนห้าหรือสองแสนก็เป็นได้นะครับ ถามว่าอะไรมันจะส่งเสริมให้ไปไกลถึงขนาดนั้นเอง เพราะว่าตอนนี้นะครับมีข่าวเปลยออกมาว่า BlackRock แล้วก็ Citadel นะวางแผนที่จะเปิดตัวตลาดหลักทรัพย์แห่งชาติแห่งใหม่ในรัฐเท็กซัสนะเพื่อแข่งขันกับตลาดหลักทรัพย์ในส่วนของนิวยอร์กนะครับอ่าเจ้าใหญ่แข่งกันแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีครับ มันจะทำให้นะคนมีตัวเลือกมากขึ้น และก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมันขยายได้มากขึ้นด้วย ซึ่งยิ่งแข่งขันมากเท่าไหร่นะก็ยิ่งเป็นผลดีต่อผู้บริโภคมากขึ้นเท่านั้นเนาะเอาทีนี้เราก็มาดูในส่วนของความกลัวและก็ความโลภของวาฬถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ก็ถือได้ว่าวาฬเนี่ยอยู่ในช่วงของอยู่ในช่วงของค่อนข้างโลภเลยนะอันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วงเก็บของช่วงที่แบบกำลังทำให้ตลาดปั๊มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกลัวและซบเซาเนี่ยก็คงที่จะไม่มีอะไรวือหวาแต่ก็ยังไม่ถึงขีดสุดไปถึง เก้าสิบห้า หรือร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปถึง เก้าสิบห้า หรือร้อยเนี่ยคือช่วงจังหวะที่เราควรที่จะปล่อยของแล้ว แล้วก็รอเก็บใหม่นะอันนี้ เจ็ดสิบห้า กำลังดีนะครับกำลังสวยทรงกำลังบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อาทีนี้เราก็มาดูในส่วนของปัจจัยอะไรที่มันเป็นตัวหนุนสำคัญที่จะทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ยพุ่งสูงขึ้นในตลาดกระทิงในรอบถัดไปนี่จะถึงนี้นะ เพราะบอกว่าดูเหมือนตอนนี้นะผู้เชี่ยวชาญต่างๆเองต่างออกมาคาดการณ์ว่า Ethereum เนี่ยมันมีปัจจัยพื้นฐานที่จะช่วยส่งเสริมให้ราคาของมันเนี่ยพุ่งขึ้นไปแบบไกลๆในตลาดกระทิง ซึ่งปัจจุบันขั้นต่ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ตามที่เขาคาดการณ์นะแต่ด้วยนะโครงสร้างแล้วก็ผลตอบแทนที่ดีนะครับมันก็จะช่วยทำให้นะจำนวนของโทเค็นที่ถูกล็อกเนี่ยมันมากขึ้น แล้วก็ช่วยผลักดันให้ราคา Ethereum เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเองครับ ก็นั่นแหละครับ ใครเจอค่าธรรมเนียมของ Ethereum ไปก็ถือว่า แพงไหมคือแพงมากๆครับ ถ้าเกิดว่าจะโอนแค่ประมาณพันสองพันนี่โอ้โหคือว่าไม่คุ้มมากๆ ต้องเป็นหมื่นขึ้นนะถึงจะคุ้มนะครับสำหรับเจ้า Ethereum ซึ่งอะไรบ้างล่ะที่มันเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งของ Ethereum นะครับ ก็โดยพื้นฐานแล้วก็จะเป็นในส่วนของการที่ Ethereum เนี่ยมันเข้ามาสู่ในส่วนของ Spot Ethereum ETF เนาะซึ่งมันก็ได้รับอนุมัติแล้ว แล้วก็บทบาทสำคัญที่มันมีอยู่ในส่วนของ Layer สอง แล้วก็สภาพคล่อง จำนวนการทำธุรกรรม และการที่คนเอามาใช้ทำเหรียญมีม การฝากการ staking อะไรพวกนี้จากที่เมื่อก่อนเขาเป็นในส่วนของ Proof of Work ถูกไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Proof of Stake อะไรมากขึ้น แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Lido เอ่อ DeFi Llama อะไรพวกนี้โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ที่นำ Ethereum ไปใช้อะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้พื้นฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นและที่จะปึกนะครับ และถามว่ามันดีขนาดไหนนะ มันดีขนาดที่ว่าตอนนี้เจ้ามือเนี่ยหันมาซื้อ Ethereum มากขึ้น นอกเหนือจากพื้นฐานที่ดีแล้วครับ ตอนนี้เจ้ามือก็หันมาเก็บสะสม Ethereum มากขึ้น อย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีการเข้ามาเก็บของวาฬอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเก็บทีละนิดทีละน้อย แต่ว่ารวมๆกันแล้วเป็นล้านดอลลาร์นะครับ แต่ละเจ้านะ แล้วก็ได้เริ่มสะสมตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เพิ่มขึ้นแบบโหหลายเท่าเลย ซึ่งตอนนี้นะครับ ปริมาณเหรียญที่ส่วนใหญ่ที่ถูกเอามา stake ไว้ในส่วนของ Smart Contract เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านโทเค็นถือว่าเยอะมากเลยนะ ซึ่งด้วยกระแสที่เพิ่มขึ้นทำให้ Ethereum เนี่ยมีการไหลออกนอกกระดานเทรดมากถึง แปดแสน Ethereum หลังจากการได้รับอนุมัติ Spot Ethereum ETF เนาะ ซึ่งในขณะที่นักลงทุนมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ stake เหรียญเอาไว้เพื่อการลงทุนของพวกเขาอีกนะ อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเขาจะไม่ขายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นในส่วนของแถบสีแดงที่เป็นถูกไฮไลท์นะครับ ตัวแถบสีขาวๆทึบๆไว้อ่ะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับด้านขวามือนี่คือปริมาณของ Ethereum ที่มันไหลออกที่ว่ามีเจ้าเก็บไปนะครับ ซึ่งบางคนเขาว่าคาดการณ์ว่านะครับ Ethereum เนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นเหมือน Bitcoin ETF หลังจากที่เม็ดเงินไหลเข้ามาประมาณ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ภายในวันเดียวเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า Ethereum ETF ของอเมริกาเนี่ยจะเปิดมาวันไหนจะเป็นในเดือนนี้ปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาในระดับเดียวกับ Bitcoin นะ ก็คิดว่าโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปแบบ all time high เหมือน Bitcoin ที่มันไปแตะที่ เจ็ดหมื่นสามพัน Ethereum ก่อนที่จะไปได้แบบนั้นเหมือนกันแต่ก็ต้องมาดูกันครับว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าวันแรกเนี่ยจะถึง เก้าร้อย ล้านหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดถึง เก้าร้อย ล้าน คนเขาก็จะมา compare เทียบกับ Bitcoin ว่าเออ เอ่อ พฤติกรรมของ Bitcoin มันเป็นแบบนี้มันขึ้นไป all time high ปุ๊บมันจะลงมาอ่ะทีนี้คนก็จะเริ่มแล้วโอเค Ethereum ปุ๊บเข้ามา เก้าร้อย ล้านมันขึ้นไปถึง all time high สร้าง high ใหม่ได้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ขายออกแล้วลงมารอขึ้นไปก็อย่างแบบนี้เหมือนกับ Bitcoin แบบนั้นก็ได้ เพราะว่าเขาจะใช้เกณฑ์ของ Bitcoin ETF เนี่ยเป็นตัววัดตัววัดหนึ่งนะครับที่เอามาเปรียบเทียบกับตัว Ethereum ETF เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะมาเปรียบเทียบได้ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวอื่นมันก็ไม่ได้มี ETF มันมีแค่ Bitcoin เท่านั้น ซึ่งก็คาดกันว่าน่าจะเป็นเหตุผลนี้ครับเลยทำให้ตอนนี้คนเขาคาดกันว่าเฮ้ยมันจะมาเมื่อไหร่เม็ดเงินวันแรกที่จะเข้ามาเท่าไหร่แล้ว คาดการณ์ว่ามันจะพุ่งไปเท่าไหร่เลยทำให้วาฬหลายตัวเนี่ยเริ่มที่จะเก็บของเข้ากระเป๋านั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้คิดว่าน่าจะเตรียมแล้ว เพราะว่า มีเจ้ามือรายใหม่หรือว่านักลงทุนรายใหม่เนี่ยเข้ามาถือ Bitcoin รวมๆกันแล้วนะครับเป็นแบบกระจิตกระจ้อยกระเล็กกระน้อยนะครับล้านกว่า Bitcoin ภายในระยะเวลาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นนะเพื่อนถ้าเกิดว่าเห็นสังเกตได้จากกราฟนี้จะเห็นได้เลยว่านักลงทุนตัวเล็กตัวน้อยที่นะครับไม่ได้แบบซื้อมากๆเป็นแบบเอ่อร้อยเป็นแบบพันอะไรแบบนี้เขาเริ่มเก็บทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นล้านกว่า Bitcoin เลยซึ่งมันก็เข้าสู่รูปแบบเดิมนะก่อนที่เอ่อจะมีการกระทิงเหมือนกับปี สองพันยี่สิบ นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าเล็กๆจะออกไปถูกไหมครับจะเหลือแค่เจ้าใหญ่ๆแต่ตอนนี้ทันทีที่เจ้าเล็กๆเริ่มกลับมาเริ่มกลับมาก็จะมีเม็ดเงินจากเจ้าเล็กๆเนี่ยเข้ามาเสริมในส่วนของตลาดคริปโตเพิ่มมากขึ้นแล้วจะทำให้ผลักดันราคามันเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่เจ้าใหญ่เท่านั้นนะครับที่เขาปั๊มตลาดเจ้าเล็กก็สามารถปั๊มได้เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดเราย้อนอดีตกลับไปเมื่อครั้งก่อนมันก็จะกลายเป็นว่าทันทีที่กระเป๋าเล็กๆกระเป๋าน้อยๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายความว่าปริมาณผู้คนที่หลั่งไหลกลับเข้ามาในส่วนของตลาดคริปโตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเองครับพอถึงจุดๆหนึ่งเมื่อคนเข้ามาเยอะๆข่าวออกไปเยอะๆออกสื่อหลักคนไหนก็รู้จักคนไหนก็พูดถึงตอนนั้นครับคือจุดพีคสูงสุดของตลาดคริปโตนะแล้วก็เตรียมที่จะเข้าสู่โหมดของตลาดหมีนั่นเองครับตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนั่นหมายความว่าปัจจัยต่างๆที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ยมันเริ่มที่จะครบแล้วหนึ่งคือ Bitcoin Halving สองคือ Bitcoin จะต้องร่วงลงมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามคือ Bitcoin จะต้องขึ้นไป test แนวระดับ all time high มันใหม่คือประมาณอันนี้มันคือประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ครับประมาณ สามถึงสี่ รอบอ่ะ สี่คือ Model Stock to Flow ตอนนี้เรากำลังอยู่ในส่วนของกำลังจะดีขึ้นไปนะครับและห้านั่นก็คือเจ้ามือรายใหม่หรือว่านักลงทุนรายใหม่ที่ผู้คนเริ่มที่จะทยอยกลับเข้ามาในโลกของคริปโตนั่นเองครับคือมีการสร้าง address มีการสร้างกระเป๋าอะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะและตอนนี้เองนะครับ Tether ก็ได้ประกาศเปิดตัวตัวเหรียญ Stablecoin ใหม่ชื่อว่า เอ็กซ์ เอ ยู วัน พร้อมก้าวเข้าสู่สู่ของการปรับปรุงธุรกรรมแบบ พี ทู พี มากขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวศักราชใหม่หรือว่าการออกเหรียญใหม่ของตัว USDT เนาะหรือว่า Tether นะตอนนี้เขากำลังลงทุนในส่วนของ XREX Group นะซึ่งเป็นเงินมูลค่ากว่า สิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์พร้อมเปิดตัว Stablecoin ใหม่ตัวอย่างก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู วัน อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเหรียญ Stablecoin ที่เขาจะเปิดขึ้นใหม่เนาะซึ่งเขาก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วนะครับเขาบอกว่ามันจะช่วยปรับปรุงนะครับรูปแบบธุรกิจต่อธุรกิจแบบตัว บี ทู บี เนาะข้ามพรมแดนแล้วก็สร้างสรรค์นวัตกรรมในส่วนของอุตสาหกรรมคริปโตรวมถึงส่งเสริมแล้วก็เทคโนโลยีการกำกับดูแลในของประเทศต่างๆโดยอันนี้ก็น่าจะเป็นการขยายแฟรนไชส์ไหมเพราะว่าเขาไปลงทุนในส่วนของบริษัทตัว XREX Group นะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ Stablecoin ใหม่ถึงแม้ว่า เขาจะมีตัว Stablecoin อย่างตัว USDT แล้วอันนี้น่าจะมาเสริมบางจุดนะครับที่อาจที่จะเอาตัวเหรียญ Stablecoin ใหม่เนี่ยไปใช้มันน่าจะเหมาะมากกว่า อย่างเช่นในส่วนของตัว บี ทู บี นะ อันนี้คิดว่าข่าวนี้คิดว่าคนที่ค้าเหรียญขายเหรียญน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเหรียญ Stablecoin เนี่ยมันก็สามารถทำกำไรได้แบบมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีเงินมาก ยกตัวอย่างเช่น USDT Ustc ที ยู เอส ดี เอฟ ยู เอส ดี พวกนี้ครับ มันจะมี gap ของราคาอยู่ ซึ่งบางทีมันก็ต่างกันประมาณ ศูนย์จุดห้า สตางค์ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ หรือ หนึ่ง สตางค์อะไรพวกนี้นะครับ บางคนเขาก็ทำการ arbitrage ลงทีละหลายล้าน แปลงเหรียญไปแปลงเหรียญมาแปลงเหรียญไปแปลงเหรียญมา เพื่อนะครับกินส่วน gap ต่างตรงนั้นครับ บางทีโอ้โหบางวันก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะ ขึ้นอยู่กับเงินทุนที่ลงทุนไปอะนะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ